อยากรู้ค่าคอมได้มาจากสินค้าตัวไหน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ เริ่มแรกนะครับให้เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรากดคำว่า TikTok Shop จากนั้นนะครับเราจะเห็นหน้าจอนะครับให้มากดคำว่าค่าคอมมิชชั่น เสร็จแล้วระบบจะทำการบูตนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเขาจะเข้ามาตรงที่หน้าคอมมิชชั่นของเราดูว่าเงินเราได้เท่าไหร่ นะครับกดไปตรงที่คำสั่งซื้อ เราก็จะเห็นรายละเอียดและรายการ detail นะครับค่าคอมของสินค้าที่เราได้แต่ละชิ้นนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองเราก็รู้แล้วว่าสินค้าตัวไหนที่เราขายได้สินค้าตัวไหนที่ยังขายไม่ได้สินค้าตัวไหนที่เราขายได้ ก็ทำบ่อยๆ โพสต์คลิปวันละ สองถึงสาม ครั้งจะทำให้สินค้าเรา ติดตลาดขอให้คลิปทุกคนแมสครับ